ตอนที่ 20 ต้องการอะไรอีวาน คุณจะซื้อโรงพยาบาลทำไม ต้องการเอาคืนฉันเหรอ
มันก็สนุกดีไม่ใช่หรอ ผมก็แค่อยากเห็นคุณเจ็บปวดเหมือนกับที่คุณเคยทำกับผมไง แฟร์ดี คุณว่าไหม
ความเคียดแค้นทำให้ประกายดวงตาคู่นั้นลุกเป็นไฟ มันบอกชัดว่าชายหนุ่มยังเจ็บแค้นเรื่องราวในอดีต ซึ่งมันก็คงไม่ต่างจากเธอ ที่ไม่เคยลืมฝันร้ายในตอนนั้น ฉันหานายทุนคนอื่นมาซื้อได้ ขอตัวนะคะ
<laughs> มันไม่ง่ายหรอก ถ้าคอมบาลอฟจะซื้อ คุณคิดว่าใครจะกล้าซื้อตัดหน้าฮะ
เสียงเย้ยหยันทุ้มต่ำในลำคอทำให้พีชที่ตั้งท่าจะลุกออกจากโต๊ะต้องหันกลับมามองอีวาน รอยยิ้มเหยียดเปิดกว้างขึ้นเพราะความรู้สึกสะใจไม่ปิดบังความชิงชังสักนิด ว่าเขาเกลียดเธอแค่ไหน
ผมน่ะใจดีนะ ไม่เหมือนกับคุณหรอกที่ใจดำ เอางี้ไหม ผมหลีกทางไม่ซื้อโรงพยาบาลของคุณก็ได้
แต่อะไร
แต่คุณต้องเลิกคบกับน้องสาวของผม
น้องสาวของคุณ
อเล็กซ์ไง
ไม่ ฉันกับอเล็กซ์เรารักกัน ชายหนุ่มจิปากประชดประชัน ปรบมือเสียงดัง พลางพูดจิกกัดเหน็บแนมต่อ
ความรักอันยิ่งใหญ่ของคุณหมอพิช น่าชื่นชมมาก แต่คุณคิดว่ายายน้องของผมจะรู้สึกยังไง ถ้าหล่อนได้รู้ว่ากำลังใช้ผู้หญิงคนเดียวกับพี่ชายของตัวเอง ผู้หญิงคนที่ทำร้ายพี่ชายของตัวเองอะ
ปลายเสียงของอีวานตะคอกตวาดลั่น ดวงตาเบิกกว้างวาวโรจน์ยังคนระงับความโกรธไม่อยู่ นายก็รู้ว่ามันไม่จริง
<laughs> มันสำคัญเหรอ คิดว่าน้องสาวที่น่ารักเขาจะเชื่อใครดี ระหว่างพี่ชายที่แสนดีอย่างผม กับผู้ชายที่เคยทำให้พี่ชายของตัวเองเสียใจจนแทบไม่เป็นผู้เป็นคน <laughs>
อาการหัวเราะระเบิดดังลั่นอย่างคนเสียสติ โดยไม่สนใจผู้คนรอบข้างที่เริ่มหันมามองเขา ทำให้พีชรู้สึกกังวลว่าหมอนี่คงทำได้อย่างที่ปากว่า คุณต้องไม่ทำแบบนั้น อเล็กซ์เขาจะเสียใจมาก เขาเป็นน้องสาวของคุณนะ
ทำแน่ ถ้าคุณไม่ทำตามข้อเสนอของผม เลิกกับน้องสาวผมซะ แล้วผมจะไม่ยุ่งกับโรงพยาบาลของคุณ
เรือสปอร์ตครูซลำใหญ่ ทอดตัวนิ่งบนผืนน้ำทะเลใสสีคราม ไม่ไกลกับชายฝั่งของเกาะส่วนตัวตระกูลคอมบาลอฟ บนดาดฟ้าของเรือ สองเรือนร่างสวยกอดก่ายเกยกันอยู่บนเตียง ท้าทายลมทะเลและแสงแดดยามเย็น แม้ความแผดเผาคลายตัวลงแล้ว แต่ความร้อนแรงระหว่างสองกายสะโอดสะองกลับไม่ลดลงเลย ไม่หายหรอกนะ ก็อยู่ตรงเนี้ย พีชเย้าคนที่ไม่ยอมห่างกัน เกาะหนึบเป็นปลาหมึก พีชคะ คุณทำให้ฉันติด skinship นะ อย่ามาติดฉันเลยอเล็กซ์ ห้ามได้ที่ไหนล่ะ คุณน่ารักน่ากินขนาดเนี้ยอเล็กซ์ คืนนี้ เรานอนในเรือได้ไหม ฉันอยากนอนดูดาวกับเธอนะ เจ้าเด็กจะสังเกตไหมนะ ว่าเธอแอบหงอยลงไปเล็กน้อย ตอนบอกว่า อย่ามาติดใจอะไรเธอเลย แต่เมื่อได้สติคืนมา จึงรู้ว่าไม่ควรจะดราม่าในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ ตลอดช่วงเวลาที่ได้อาบแดด ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ และค่ำคืนนี้ที่กำลังจะมาถึง เธอก็อยากให้มันเป็นค่ำคืนสุดท้ายที่อยู่ในความทรงจำที่ดีที่สุด การออกทริปเที่ยวเป็นความคิดของพิช เพราะอยากสร้างโมเมนต์เวลาดีๆกับเด็กน้อยของตัวเองให้มากที่สุด อยากตักตวงความสุขให้มันล้นปรี่ อยากให้เวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจไม่อาจลืม ดาวเหนืออยู่ไหนหรอ นั่นไงคะที่รัก เสียงแหบเซ็กซี่ฟังอู้อี้แนบใบหูของพีช เพราะการซบซุกกับอกในอ้อมกอดของร่างกอดสูง ศีรษะเล็กเงยขึ้นจากอกอุ่น ขึ้นมองใบหน้าสวยที่เธอตกอยู่ในอ้อมกอดของหล่อน ดาวเหนือไม่ใช่สิ่งที่เธออยากดู เพราะสิ่งที่อยากมองมากที่สุดมันอยู่ใกล้แค่ตรงนี้ แค่ลมหายใจ เห็นหรือยังคะพีช นั่นไง นิ้วเรียวยาวที่มอบความสุขให้กับเธอมานับครั้งไม่ถ้วน วาดแกว่งกลางอากาศ ชี้ไปทางทิศทางของดาวเหนือ รู้ไหม คุณเป็นดาวเหนือของฉัน ยังไงเหรอ ชีวิตฉันน่ะมันก็อยู่ไปเรื่อยๆ ไม่มีหรอกนะจุดหมาย อยากได้อะไรก็ต้องได้ ฉันไม่สนด้วยว่าจะทำให้ใครเดือดร้อน แต่ที่รักคะ คุณน่ะสอนให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นนะ ชีวิตที่หลงทาง พอได้เจอคุณนำทาง ฉันก็เป็นคนที่ดีขึ้นมาได้แบบ หน่อยนึง แต่ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณนะคะ หยดน้ำใสคลอหน่วยเต็มตากลม เมื่อได้ยินคำสารภาพของเด็กเคยเกเร พีชพอจะรู้จักดาวเหนือ ว่ามันเป็นดวงดาวที่ชาวประมง ใช้มองดูในยามออกเรือตอนกลางคืนไปหาปลา มันเป็นดาวที่บอกทิศทางได้ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าไม่รู้จะไปทางไหน มันเคว้ง มันคว้าง เพื่อไม่ให้หลงทิศ และหาทางกลับบ้านได้ถูก ก็แค่มองหาดาวเหนือ แม้ว่าจะอยู่ตรงไหนของผืนทะเลก็ตาม ก็จะสามารถหาหนทางกลับบ้านได้ถูกต้อง ในวันที่ฉันหลงทาง ฉันจะมีคุณนำทางกลับสู่บ้านของเรานะคะ เลิกซึ้งได้แล้ว มันเก็บอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ เธอหลงรักเด็กเคยร้ายเต็มหัวใจ ตกหลุมรักซ้ำไปซ้ำมา แบบไม่มีทางโงหัวขึ้นมาจากหลุมที่ตัวเองพลัดตกลงไปได้เลย สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้คือการต้องเจอเรื่องบีบคั้นที่พูดออกมาไม่ได้ มันก็เลยทำให้ความอัดอั้นถูกกลั่นออกมาเป็นน้ำตา คุณร้องไห้ ซึ้งเหรอคะ ปากอิ่มก้มลงจูบซับน้ำตา ไม่ต้องร้องนะคะ ไว้ฉันจะพูดหวานๆซึ้งๆบ่อยๆดีไหม คุณจะได้ชินไม่ร้องไห้อีก <laughs> โอเค เปลี่ยนเรื่องดีกว่านะ ขอบคุณที่ชวนฉันมาเที่ยวนะคะพีช มันดีมาก ฉันมีความสุขมาก วันหลังเรามาเที่ยวกันแบบนี้อีกนะคะ วันหลังมันคงไม่มีอีกแล้วต่อจากนี้ ขอบคุณที่ความมืดมันช่วยแอบซ่อนความหวั่นไหว ที่เธอแสดงออกมา ไม่ให้มันชัดเจนจนเกินไป จนทำให้เด็กน้อยที่เธอรักจับสังเกตได้ ร่างบางสะอื้นเบาในอ้อมกอดอุ่นที่เธอโปรดปราน ลมหายใจของเจ้าของไออุ่น เข้าออกสม่ำเสมอ คงยังมีแต่เธอที่ไม่อยากข่มตาหลับ ยังอยากจะอยู่ในโมเมนต์แบบนี้ อยากเก็บเกี่ยวไออุ่น ความอ่อนหวานจากสัมผัส อยากซึมซับมันในหัวใจให้ถึงที่สุด เพราะเมื่อถึงเวลานั้น เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นวันใหม่เข้ามา ที่สุดแล้วเธอคงต้องกลั้นใจทำให้คนที่เธอรักเสียใจ แต่เชื่อว่ามันคงไม่นานนัก หล่อนจะลืมเธอได้ เพราะเธอจะยอมเป็นคนใจร้ายที่จะทิ้งหล่อนไปเอง